แรก เย็บปั้งเย็บปั้งปั๊บแล้วไปหนึ่งสองหมัดขวานี่หมัดสั่งตายได้ เพราะฉะนั้นต้องบิดให้ถูกเวลาก้าวบิด
ไปนิดไป ลองดิลองดิ
คุณลองถีบได้ถีบ
อ่า อ่า นี่พลังอยู่ครับผม
นะยังไงก็ได้
ต่อยเหรอหรือว่าไง เอาแย็บ
อ๋อ เก่งนะเก่งนะ
ใช่ใช่ พยายาม
ตอนชกเก่ง
หัวไหล่ปล่อยสบายเก่งแค่ข้อเก่งแค่ข้อใช่เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเราเราเก่งทั้งแขนอะเวลาหลอกอะช้าแล้วไม่แรงเพราะฉะนั้นทำยังไงได้เหมือนงูเห่าฉกที่สุดให้เร็วแล้วก็ให้แรง วับแล้วชักกลับ ใช่อ้ำกำข้อแล้วข้อให้ ปั๊บแล้วชักกลับเออ อ้างเออนั่นแหละ อ้างเออนั่นแหละสวยแล้วกลับนี้นี่นี่เนี่ยถูกต้อง ปั๊บนี่พยายาม เน้นให้โดนตรงนี้มากที่สุดใช่ปล่อยทุกอย่างให้ให้โดนนี้มากที่สุด
เจ็บป่ะ
แต่ต้องใส่นวมแต่ต้องใส่นวมแต่
ดูของจริงดูของจริง
ไอ้เฮ้ย ไอ้เฮ้ย
ดูของจริงนะคะรถถังฮะ นี่แหละ
ไอ้เฮ้ย ไอ้เฮ้ย
ตัดขาดิตัดขาดิตัดขาดิ
โอ้ยซ้ายขวา
ไหนยินรับหน่อย
ปั๊บปั๊บดิ ไป ไป ไปเร็วมาเร็วไป ไปไอ้เอ้ย ต่อเลยต่อเลย ไป
เอากติกาเทควันโดได้ไหมคะ
มวยไทยมวยไทย
เจ็บไหม
ไหวเพื่อนไหวแต้มแล้ว
เฮ้ยเอาให้ล้มเลยดู เร็วดิเร็วดิโอ๊ย เอาละเอาละเอาละ
กับพ่อยังลูก
โอ๊ย